ทอทอทอทชว่วนคนไทยร่วมงานเจ้าบ้านที่ดีปลุกพลังท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทอทอท,อทอเปิดเวทีเชิญชวนผู้ที่สนใจและบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวร่วมพัฒนาศักยภาพเรียนรู้แลกเปลี่ยนและเสริมทักษะแบบครบวงจรและยกระดับมาตรฐานการบริการเพื่อสร้างระบบนิเวศการท่องเที่ยวให้แข็งแกร่งในงานเจ้าบ้านที่ดีปลุกพลังท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตยั่งยืนระหว่างวันที่14ถึง15ตุลาคม2568เวลา9นาฬิกาถึง17นาฬิกาณ สามย่านมิรทาวหอชั้นหศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวกรุงเทพมหานครภายในงานเจ้าบ้านที่ดีปลุกพลังท่องเที่ยวสู่อนาคตยั่งยืนประกอบด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายอาทิทัวรลิซึมเทนทอล์กการเสินาจากผู้เชี่ยวชาญและบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการท่องเที่ยวที่จะมาเสินาแบ่งปันความรู้เคล็ดลับและประสบการณ์แบบเจาะลึกเวิร์กช็อปกิจกรรมที่จะช่วยอั skill ลและสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี เอ็กซิบิชันนิทศกาตที่รวบรวมข้อมูลสำคัญและเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการเป็นเจ้าบ้านที่ดีโดยทททๆค่ะเชื่อมัน่นเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าโครงการเจ้าบ้านที่ดีปลุกพลังท่องเที่ยวสู่อนาคตยั่งยืนจะเป็นกลไกสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยให้พร้อมปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงและยกระดับมาตรฐานบริการสู่ระดับสากลเพราะเจ้าบ้านที่ดีไม่ใช่แค่การต้อนรับแต่คือการ สร้างขุดค้าให้กับการท่องเที่ยวไทยอย,อย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับในส่วนของโครงการเจ้าบ้านที่ดีประจำปี2568นี่นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งธีมที่สำคัญมากๆในการที่จะเตรียมความพร้อมนะคะในส่วนของออผู้ประกอบการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะโดยในปีนี้นะคะเราก็ใช้ธีมถือว่าปลุกท่องเที่ยวไทยสู่ ความยั่งยืนนะคะโดยในกิจกรรมของเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยเรามี3ส่วนที่สำคัญนะคะส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของเรื่องของทัวริส m มเทรนด์แอนทอซึ่งปีนี้นะคะเราก็มีกูรูและก็อินฟลูเอนเซอร์ในสายต่างๆนะคะที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องต่างๆทั้งเรื่องบนโลกออนไลน์และการเข้าไปมีส่วนร่วมบนโลกออฟไลน์และออนไลน์ที่สำคัญกับอุตสาหการรมการท่องเที่ยวส่วนที่2เนี่ยก็คือในส่วนของเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะเวิร์กช็อปตั้งแต่เขาเรียกว่าต้น,น นกลางน้าปลายน้าสําหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวใครที่อยู่ในส่วนไหนเนี่ยเวิร์กช็อปในแต่ละกิจกรรมจะมีความสําคัญอย่างมากและส่วนสุดท้ายนะคะก็คือห้องสัมมนาสัมมนาเนี่ยก็จะได้มีการเรียนรู้นะคะในส่วนของอัพสกิลรีสกิลในเรื่องต่างๆที่สําคัญค่ะในการจัดกิจกรรมเจ้าบ้านที่ดีในครั้งนี้นอกจากที่เราจะได้อัพสกิลรีสกิลผู้ประกอบการในในสายป่านห่วงโซ่อุตสาหกรรมแล้วเนี่ยเราจะยังได้รับฟังเสียงสะท้อนของ ทั้งสเต็กโฮเดอร์ทั้งหมดเพื่อที่จะไปพัฒนาปรับปรุงแล้วก็ดําเนินการในส่วนของเจ้าบ้านที่ดีในปีต่อๆไปนะคะซึ่งในปีนี้เองเนี่ยเราก็มีผู้ที่เข้าร่วมสนใจนะคะามากกว่า2,000ลายและตอนนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครนะคะในส่วนของการฟังกิจกรรมบนโลกออนไลน์ได้นะคะเจ้าบ้านที่ดี 2568.com นะคะเราจัด2วันวันที่14แล้วก็วันที่15ตุลาคมนะคะแล้วก็สิ่งที่สําคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือว่าในช่วง ไตรามาสสุดท้ายของปีเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนส่งเสริมให้เกิดความทรงจําความประทับใจที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในช่วงควอเตอร์สุดท้ายค่ะงการนี้จะมีโยต่อชุมชนค่ะแน่นอนเราถึงได้บอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ทําให้ผู้ประกอบการตั้งแต่ต้นน้ํากลางน้ําและปลายน้ําชุมชนถือว่าเป็นฐานตั้งต้นของอ เรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพราะชุมชนเป็นส่วนผสมที่สําคัญที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชุมชนก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีนักท่องเที่ยวก็ต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีเจ้าของกิจการก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็จะได้ประโยชน์ทั้งสายทั้งห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำก็คือชุมชนนั่นเองค่ะค่ะ ในระยะสั้นเนี่ยนะคะก็เราคาดหวังเลยนะคะว่าผู้ที่เข้าร่วมรับฟังแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยอย่างน้อยท่านจะได้รู้ทริปแอนทิคที่สําคัญในการที่จะไปจับนักท่องเที่ยวในกลุ่มต่างๆเพราะแน่นอนว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวมีความสนใจที่แตกต่างและหลากหลายนักท่องเที่ยวมีทั้งเจนเด็กเจนผู้ใหญ่เจนผู้สูงอายุนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างดังนั้นเองเนี่ยทัวริสึมเทรนน์แอนทอจะมาบอกให้ทุกคนได้ทราบว่าเราจะาเข้าถึงนักท่องเที่ยวเรา นั้นเราจะซื้อใจเราจะบริหารเสน่ห์ให้กับนักท่องเที่ยวเหล่านั้นได้อย่างไรอันนี้ก็คิดว่าในระยะในระยะใกล้นะคะผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาเนี่ยก็จะได้รับในเรื่องของการอัพสกิลรีสกิลที่ชัดเจนนะคะในระยะไกลแน่นอนค่ะว่าประเทศไทยเราต้องอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนทางวัฒนธรรมหรือต้นทุน ทางธรรมชาติและที่สําคัญก็คือต้นทุนก็คือบุคลากรหรือคนในท้องในใน,ในประเทศซึ่งเป็นส่วนที่สําคัญอันนี้ค่ะเมื่อเราได้มีการบริหารจัดการต้นทุนของเราที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราบอกว่าประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่ยืนหนึ่งในการเป็น Preferred d e s t i n a t i o n นั่นคือนะักท่องเที่ยวอยากที่จะมามากที่สุดก็คือการเริ่มต้นด้วยจุดจุดนี้ค่ะ เจ้าบ้านที่ดีปีนี้นะคะเราเน้นในเรื่องของตลาดไทยก่อนนะคะซึ่งตอนนี้เราทํายอดนักท่องเที่ยวตลาดไทยเดินทางเนี่ยทะลุเป้าแล้วนะคะแต่แน่นอนค่ะว่าในปีหน้าเราถือว่าเราได้รับอันที่สองปีนี้ถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยยังไม่ทะลุเป้าหรือยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่ต้องการแต่สิ่งที่เราได้ดําเนินการในวันนี้มันจะเป็นสิ่งที่จะต่อยอดให้ใหสเสน่ห์ไทยของเจ้าบ้านที่ดีในวันนี้ ขยายผลเชื่อมเกี่ยวไปยังนะักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะมาแล้วก็ทะลุเป้าในปีหน้าแน่นอนค่ะ,ะ,ะ,ะค่ะการกระตุ้นไทยซีซันเนี่ยเราก็มีการจัดทําในเรื่องของจอยโปรโมชั่นแคมเปญนะคะทั้งตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศในเรื่องของการส่งเสริมการขายโดยการจัดกิจกรรมอีเวนต์เทศกาลประเพณีในช่วงปลายปีนะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมประเพณีที่ให้ทั้งกิจกรรมในส่วนของ นักท่องเที่ยวไทยแนละนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะๆกืออย่างนะคะก็ในส่วนของลอยกระทงที่จะถึงเนี่ยนะคะในส่วนของวิจิตเจ้าพระยาที่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรอคอยนะคะในเรื่องของ Amazing Thailand Marathon ซึ่งปีนี้เองเนี่ยก็มนกีนักวิ่งชาวต่างชาติที่เข้าร่วมมากกว่า30%นะคะและสุดท้ายก็คืองานเค้าดาวซึ่งในงานเค้าดาวเนี่ยเราก็คงจะจัดเป็น country wide ก็คือว่าจัดในทุกพื้นที่ทั้งเมืองหลักและเมืองหน้าเที่ยวค่ะ